สวัสดีค่ะ ชาวลัคนากรกฎและชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาวประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้มีเรื่องเล่าพยากรณ์แบบโหราศาสตร์ไทย เราตามดาวของคุณไปทุกๆภพเพื่อที่จะเล่าเรื่องดาวในเดือนตุลาคมของคุณให้คุณฟัง ใช้หลักของลัคนาราศีแบบโหราศาสตร์ไทยทำนายนะคะ ใครยังไม่ทราบเกี่ยวกับว่าลัคนาราศีของตัวเองนั้นอยู่ตรงไหน ก็คลิกลิงก์ไปที่ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่า เราทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ชื่อช่องนะคะ ถ้าอ่านแล้วยังไม่เข้าใจทิ้งคอมเมนต์ถามไว้ที่ Facebook หรือว่าที่ใต้คลิปนี้ เดี๋ยวแอดมินจะมาทยอยตอบให้ได้ทราบกันค่ะ สำหรับลัคนากรกฎและราศีกรกฎในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นดาวของคุณในแต่ละดวงจะไปสถิตที่ภพไหน จะมีเรื่องราวใดเกิดขึ้น เดี๋ยวเราค่อยไล่เลี่ยงกันไปนะคะ คุณมีดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์ และดาวราหูของคุณในเดือนนี้ ยังสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภเรือนลาภะ ดาวราหูของคุณนั้นมีตำแหน่งเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะ และเขาจะสถิตอยู่ตรงนี้จนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีนี้ เรามาคุยกันเรื่องดาวราหูก่อน ดาวราหูเนี่ยเขามีหมวกสองใบก็คือเป็นทั้งดาวเจ้าเรือน แล้วก็เป็นทั้งดาวราหูด้วยตัวของเขาเอง ในฐานะของดาวราหูไม่ว่าจะเข้าภพไหนเขาพาให้ภพนั้นเปลี่ยนแปลง พาให้เจ้าชะตาเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วค่ะ และส่วนมากก็หนักไปในทางที่จะทำลาย เพียงแต่ทำลายมากที่สุดก็คือต้องเข้าภพตนุหรือว่าภพเจ้าเรือนของตัวเอง แต่ทีนี้ในลัคนาราศีกรกฎเนี่ยดาวราหูเข้าที่ภพลาภะ ก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของการลุ่มหลงมัวเมาการใช้เงินเก่ง การไปข้องเกี่ยวกับอบายมุขทุกรูปแบบไม่ว่าสุรานาฬิการีบัตร คือเมื่ออยู่ภพนี้ของคุณแม้ว่าจะไม่ใช่ภพตนุหรือว่าภพตัวคุณแต่เป็นภพที่ส่งผลกับคุณอย่างมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทำมุม เก้าสิบ องศาต่อกัน ดังนั้นแอดมินต้องเตือนชาวกรกฎไว้ให้มาก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ราหูจะทำให้เกิดนั้นจะทำให้คุณนั้นเปลี่ยนแปลงไป ทีนี้การเปลี่ยนแปลงตัวเองจะดีขึ้นหรือแย่ลงล้วนเป็นที่ตัวเรามีสติรู้ทันไหม ถ้าเรามีสติรู้ทันไม่มัวเมากับอบายมุขต่างๆที่ถาโถมเข้ามาในช่วงระยะเวลาเหล่านี้ ชาวกรกฎก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะคะ ทีนี้มาดูหมวกอีกใบหนึ่งของความเป็นราหูกันบ้าง เรียกว่าในด้านดีที่คุณจะพบเจอก็คือเขามีตำแหน่งเป็นดาวเจ้าเรือนอีกตำแหน่งหนึ่ง ตำแหน่งของราหูเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณนะคะ เป็นอันว่าคุณจะได้ลาภได้ผลจากเรื่องเก่าๆของเก่าๆผลประโยชน์เก่าๆหรือแม้แต่ว่างานเก่าๆความสำเร็จเก่าๆก็ย้อนกลับมาให้คุณ เจ้าชะตาอาจจะได้รับผลประโยชน์จากคู่ครองหรือว่าจากเพื่อนฝูงที่ทิ้งไว้ให้ อาจจะได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินที่ดินต่างๆ มีโชคลาภมีมรดกแบบที่คาดไม่ถึงก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามรณะนั้นก็แปลว่ามรดกได้เช่นเดียวกัน ที่สำคัญในระยะนี้ถ้ามีการเดินทางติดต่อเกี่ยวกับงานการต่างประเทศนั้นจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีทีเดียว ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีเป็นสองดาวใหญ่ของคุณ ซึ่งยังกุมอยู่ที่ภพอริ และกุมมาสักพักหนึ่งแล้ว ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายไปที่ภพปัตตนิประมาณเดือนพฤศจิกายน ส่วนดาวเสาร์นั้นจะย้ายไปเดือนธันวาคม ระยะที่ดาวเสาร์และดาวพฤหัสกุมร่วมกันในภพอรินั้น คุณจะต้องระมัดระวังคำพูดที่มีแนวโน้มว่าอาจจะไม่ลงรอยกับผู้ใหญ่บางคน และบางคนก็อาจจะมีทีท่าที่ไม่ค่อยเหมือนเดิมกับคุณ ทีนี้แอดมินจะต้องบอกแบบนี้เพราะมันเป็นไปได้ว่าเมื่อคุณปรับความเข้าใจหรือว่าคุณมีสติในการรับมือเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ผู้ใหญ่คนนั้นจะหันมาสนับสนุนหรือว่าเมื่อข้ามผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้ คุณจะประสบความสำเร็จ แต่มันมีอีกแง่หนึ่งของมุมการทำนายคือให้ระมัดระวังผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ระยะเวลาที่ดาวสองดวงกุมร่วมกันจึงเป็นระยะเวลาที่ชาวกรกฎนั้นจะต้องระมัดระวังตั้งสติใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองแก้ไขปัญหา พิสูจน์ความสามารถของคุณเพื่อที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จให้ได้สำหรับดาวเสาร์นั้นน่ะเขาเป็นเจ้าเรือนปัตตานิทีนี้เรามาพูดเรื่องความรักของคุณกันเลยเมื่อเราพูดถึงดาวเสาร์เนาะเสาร์มากุมร่วมกับพฤหัสในภพอริเป็นไปได้ว่าระหว่างกัน มันจะพูดคุยกันไม่ลงตัวในแบบของคนที่มีคู่หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วนะคะ มันจะเกิดปัญหาอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีผู้ใหญ่มาไกล่เกลี่ยให้เสมอ แอดมินก็อยากจะบอกแบบนี้ว่าค่ะว่า ในในระยะที่ดาวความรักเนี่ยตกที่อริมันจะเกิดปัญหา มันจะเกิดอุปสรรค หรือบางทีคนรักก็คล้ายจะเป็นศัตรูกับเรา ถ้ามันยังไม่แตกแยกห่างถึงกับหย่าร้างกันไป ก็ขอให้อดทน อดกลั้นระหว่างกัน เพราะพอเดี๋ยวเสาร์จะย้ายออกไปในช่วงเดือนธันวาคม อะไรอะไรมันก็จะดีขึ้น ดังนั้นในระยะเวลานี้ถ้าคิดว่าจะประคับประคองกันไป อะไรทนได้ก็ทน หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกัน ทีนี้มันประกอบไปกับว่าราหูมาลงเรือนตรงนั้นมันจะมีลุ่มหลงมัวเมา เจ้าชะตาอาจจะเบื่อเรื่องครอบครัวแล้วไปลุ่มหลงมัวเมาคนอื่น ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างอันตราย อย่าเอาเรื่องเหล่านี้เข้ามาในครอบครัวนะคะ อย่าเอาเรื่องเก่าแบบว่าเขาเคยว่าเขาเคยอะไรแล้วเอามาคิดแล้วก็ไปมีนอกมีในข้างนอกดีกว่า มันก็จะกลายเป็นปัญหา คือคนที่มีดาวเจ้าเรือน ความรักเป็นดาวเสาร์เนี่ย แอดมินจะบอกเลยว่าคุณค่อนข้างโกรธใครโกรธนาน รักใครรักนาน เกลียดแล้วเกลียดเลย อะไรประมาณอย่างนี้ บางทีบอกว่าให้อภัยแล้ว สามารถกลับมาโกรธเรื่องนั้นใหม่ได้ หรืออีกในหนึ่งก็ทำนายได้ว่า คู่ครองคนรักของคุณมีสิทธิ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยไปนะคะสำหรับชาวกรกฎที่เป็นโสดเนี่ยช่วงต้นเดือนจะมีคนเข้ามาสนอกสนใจหรือว่าพูดคุยอยากจะคบหากับคุณ เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าชะตา คืออาจจะเข้ามารุ่มหลงรักใคร่ในตัวคุณ หรือคุณเองพอพบประสบพักเขาก็อาจจะไปลุ่มหลงรักในตัวเขาได้เช่นกัน เพราะว่าดาวราหูนั้นเข้าเรือนดาวศุกร์นะคะ หลายๆอย่างจึงต้องเตือนให้ตั้งสติ เหมือนกับที่เตือนไปเมื่อกี้ คือมันจะต้องตั้งสติทั้งคนโสดและคนไม่โสดเลยทีเดียวส่วนคนไม่โสดนั้นต้องตั้งสติมากกว่าค่ะ เพราะว่าคุณมีครอบครัวแล้วต้องดึงสติไว้ให้มาก สำหรับคนโสดนั้นก็ไต่ตองไว้ให้ดี เพราะว่าดาวราหูที่มาคู่กันอย่างเงี้ย มันแปลว่าคนที่เข้ามานั้นค่อนข้างที่จะจริงจังจริงใจเป็นนักเลง แล้วก็ครบพร้อม บางคนก็มาพร้อมกับเงินทอง คือแบบว่าร่ำรวยมา แต่ก็ต้องดูกันให้ดี อย่าไปลุ่มหลงมัวเมาจนถึงกับว่าหัวปักหัวปั๊มใครเตือนอะไรหรือบอกอะไรไม่เชื่อ เพราะว่าราหูเนี่ยก็มักจะมาพร้อมกับกลโกงเล่ห์เหลี่ยมโกหกหลอกลวงอะไรในทำนองนี้ด้วย คือมันอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดการรักซ้อน คบซ้อน คบเผื่อเลือก คบแล้วพูดไม่ตรง คบแล้วคือตกลงไม่ได้ว่าอยู่ในฐานะอะไร อันนี้ก็ลำบากนะคะ ก็ต้องค่อยๆศึกษาดูใจกันไประยะหนึ่งก่อน เพราะว่าในช่วงปลายเดือนเนี่ยดาวศุกร์เขาจะย้ายเข้าภพเจ้าเรือนและมีมันจะมีการพูดคุยก็เป็นไปได้ว่าตอนช่วงปลายเดือนเนี่ยคนที่จะเข้ามาหาเจ้าชะตานั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเพื่อนฝูงหรือแม้แต่ญาติมิตรแนะนำมา ส่วนจะคบหากันได้ยาวนานเท่าไหร่ก็ต้องแล้วแต่เจ้าชะตาคือดูดูกันไปก่อน อย่าเพิ่งไป เขาเรียกว่าอะไรใจเร็วด่วนได้ไปก่อนในช่วงนี้นะคะ สำหรับดาวพุธนั้นมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขากลุ่มร่วมกันกับดาวศุกร์ในภพสหัชชะช่วงหลังวันที่เก้า ตรงนี้ได้ตำแหน่งมหาอุด ทีนี้พุธกับศุกร์มาเจอกันช่วงระยะนั้นเนี่ยเจ้าชะตาจะเป็นคนที่พูดจาอ่อนหวานรื่นไหลเวลาพูดคนอื่นก็หลงไหลได้ปลื้ม ทีนี้พุธเนี่ยเขาเป็นทั้งเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนเพื่อนฝูงด้วย ระยะนี้ให้สังเกตว่าคุณจะมีเพื่อนไปมาหาสู่เป็นจำนวนมาก เพื่อนของคุณนั้นมีทั้งดีและมีทั้งเสียเช่นกัน สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเพื่อนบางคนก็จะคิดไม่ซื่อและทำให้คุณเสียอกเสียใจผิดหวัง คือชาวกรกฎนั้นคุณเกิดมาด้วยลักษณะของชะตาชีวิตแบบนี้ค่ะ คุณมีเพื่อนเยอะและเพื่อนคุณนั้นมีทั้งสองฝั่ง คือเพื่อนที่จะพาไปสำเร็จ เพื่อนที่จะพาไปสู่สังคมที่ดี เพื่อนที่คบค้าสมาคมด้วยแล้วดี พาคุณไปสู่ตำแหน่งแห่งที่ที่ดี พาคุณได้ไปเรียนที่ดี จนถึงกับนำโชคมาให้ และเพื่อนในแบบที่จะพาไปเสียไปคบค้าสมาคมแล้วจะคือตกต่ำลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคุณจึงต้องเป็นคนที่ต้องตัดสินใจในเรื่องของเพื่อน และเรื่องแบบนี้มันวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ชาวกรกฎก็เลยต้องแยกแยะให้ออกว่าเพื่อนคนไหนดี เพื่อนคนไหนร้าย เพราะครั้งนี้ดาวเพื่อนพบเพื่อนมันส่งผลต่อชะตาชีวิตคุณเป็นอย่างมาก ทีนี้แอดมินขอดึงดาวพระอาทิตย์เข้ามาร่วมด้วยตรงนี้นะคะ เพราะมันมีผลเรื่องเพื่อนฝูงที่เจ้าชะตาจะต้องดูให้ออกช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็จะอยู่ภพเพื่อนฝูงด้วยเช่นกัน เงินทองที่จะผ่านเข้ามา ก็จะเป็นเพื่อนหามาให้ เพื่อนเอางานมาให้ เพื่อนติดต่องานมาให้ หรือว่าทำงานกับเพื่อนเราได้ดี ทีนี้พอครึ่งเดือนหลังพระอาทิตย์ย้ายไปอยู่ราศีตุลคราวนี้เงินทองจะมาทางญาติพี่น้อง ก็ประกอบการคล้ายๆกันญาติพี่น้องเอางานมาให้ติดต่องานมาให้ มันจะเป็นอย่างนี้ในช่วงเดือนนี้สำหรับเรื่องการงานและการเงิน เพราะราศีตุลคือภพพันธุพ่อแม่ญาติพี่น้องทรัพย์สินบ้านช่อง ดาวการเงินของคุณในระยะนี้จึงค่อนข้างมั่นคงในเดือนนี้นะคะ เพราะงานมาจากทางเพื่อนงานมาจากทางญาติ เพียงแต่ว่าราหูที่อยู่ในตำแหน่งนี้จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินให้มากด้วย เพราะว่างานงานพาเงินเข้ามามาก ราหูก็พาค่าใช้จ่ายเข้ามามากเช่นกัน สำหรับดาวอังคารนะคะ ในช่วงก่อนวันที่เก้าอย่างอยู่ที่ราศีเมษเรือนการงาน แล้วก็หลังวันที่เก้าเข้าภพสุภะก็นับว่าดีอย่างมากเหมือนกันในเรื่องของงานเนาะ คืองานกับเงินเนี่ยพอๆกันเลย อย่างเพื่อนฝูงญาติมิตรจะพาเงินมาหาเนาะ การงานก็ดีประสบความสำเร็จอย่างสูง และหลังวันที่สิบเนี่ยดีกว่าด้วยนะคะ เพียงแต่ว่างานบางงานมันจะเรียกว่ายังไงดีอะ ดาวอังคารมันเดินถอยหลังทุกอย่างมันจะช้าลงชะงักหน่อย เพราะว่ามันเดินพักองศา ทีนี้ถ้าในดวงเดิมของคุณเนี่ยดาวอังคารพักองศาด้วยเนี่ยโอ้โห งานมาเติมความสำเร็จเข้าไม่มีชะงักไม่มีช้าค่ะ ไปโลด สรุปอย่างนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ หน้าที่การงานของคุณเนี่ยค่อนข้างมั่นคง การเงินของคุณเนี่ยจะมาจากเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องมาให้ หลังวันที่เก้าเนี่ยจะมีโชคมีลาภด้วย ความรักคนโสดญาติพี่น้องเพื่อนฝูงจะแนะนำคนให้รู้จักส่วนคนมีคู่ระมัดระวังปากเสียงระมัดระวังตัวและใจ เพราะว่าพระราหูเข้าเรือนดาวศุกร์เจ้าชะตาจะเจ้าชู้กลุ้มกิ่มรักสวยรักงามอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พูดจาอ่อนหวานมีคนเข้ามาหลงไหลหรือว่าคุณเข้าคุณเนี่ยหลงไหลคนอื่น เอาจริงๆแล้วเรียกว่า เกณฑ์หลงรักหัวปักหัวปั๊มแต่ไม่รู้ว่าใครหลงใครนั่นแหละค่ะถึงต้องบอกให้ระมัดระวัง ถ้ามันถูกตามถูกต้องตามทำนองคองธรรมก็ไม่ห่วง ที่ห่วงคือมันเป็นราหูกลัวมันจะไม่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมนะคะ ก็ดูดีๆ ดูดีๆ สุขภาพก็ระมัดระวังท้องไส้อาหารเป็นพิษระบบหายใจหรือว่าพวกภูมิแพ้ เพราะดาวสุขภาพของคุณชี้ไปในทางนั้น เอาเป็นว่าแอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวกรกฎนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังไว้ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ แชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำคลิปดีๆออกมาอีกนะคะ สวัสดีค่ะ